ไม่มีนะฮะโอเคครับพร้อมฮะลุยที่ตัวคุณนะฮะ นับ OTOPขายดี SME ขายรวยครับ9โมงเช้าจันทร์ถึงเสาร์สยามธุรกิจ Channel นะครับรายการนี้ผมเก่งไกรวิทย์นะฮะแล้วก็คุณกิ๊กซี่นะครับภาษาอังกฤษแบบจริงใจภาษาไทยแบบบ้านๆ
ค่ะ ค่ะ
2ภาษานะฮะโฆษณาฟรีๆในรายการนี้เลยฮะ
ค่ะ Welcome to OTOP Bestseller SME Millionaire Monday to Saturday 9 a.m. at Siamธุรกิจ Channel and you're here with me Gixi Chanelpa your translator today. Most things fail because they never start. ส่วนมากที่ล้มเหลวเพราะพวกเขาไม่เคยเริ่มต้นค่ะ
แต่วันนี้เริ่มต้นฮะอยู่ข้างๆเราฮะกับธุรกิจที่เริ่มต้นใหม่เป็นน้องใหม่แต่มาแรงครับสวัสดีฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเป็น SME ที่มีชื่อว่า
สยามคิตตี้ค่ะ
ย้ำอีกที
สยามคิตตี้ค่ะ
สยามคิตตี้นะฮะคุณทิตินันอิทธิรัตนโกมลครับจุดเด่นของคุณไฮไลท์ของธุรกิจคือ
ความงามและสุขภาพค่ะ
สินค้าประเภท
สินค้าประเภทความงามและสุขภาพเน้นเรื่องความงาม
อ๋อความงามนะฮะเจาะจงไหมฮะสองกล่องข้างหน้าคือ
เป็นนวัตกรรมใหม่จากไต้หวันนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นเซรั่มเขาเรียกว่าเซรั่มสเต็มเซลล์
อืม
เอาละครับได้ยินคำว่าเซรั่มสเต็มเซลล์หลายคนเอ๊ะคืออะไรนะฮะแต่ว่าบางคนติดตามข่าวสารเรื่องของความงามจะรู้เลยว่าสเต็มเซลล์เนี่ยเป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมที่มาแรงมากแล้วก็คนเนี่ยกำลังสนใจเป็นอย่างสูงเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ต้องมาฟังครับแต่ก่อนอื่นไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนกันก่อนนะฮะขอขอบคุณครับ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจรครับOTOP สายบัวนะครับ OTOP 5 ดาวความภูมิใจของคนคันนายาวกรุงเทพมหานคร เฮียชุนคาวบอยธนบุรีนะครับเรื่องตลาดเราจริงจังและโด่งดังเรื่องคาวบอย ไร่กาแฟประชุมพรจากต้นชนถ้วยจากไร่ถึงร้านปลอดภัยจากสารพิษครับ น้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน บิ๊กแบร์ยีนยีนคนไทยทางเลือกใหม่ของคนใส่ยีนนะครับ มาเลสตาอาหารนกกรงหัวจุกมาเลสตามีดีที่สมุนไพร อิฐบล็อกนาโนอิฐสร้างบ้านประหยัดพลังงานราคาประหยัดดราก้อนสปิริตครับเครื่องดื่มที่ขายดีขายเร็วขายรวย เคที่โกผลิตภัณฑ์เพื่อความงามออนไลน์ยอดขายนับล้านนะครับ ยูลูกชิ้นปลาเยาวราชน้ำซุปเหนือชั้นลูกชิ้นขั้นเทพ ทวินไมค์ไทยอิงครับพิธีกร2ภาษาหาแพ็คคู่เรา2คนนะฮะอ้าวเชิญนะตัดภาพกลับมาฮะทำความรู้จักกับธุรกิจนี้กันดีกว่านะฮะสยามคิตตี้นะฮะเชิญนะคุณทิตินันฮะลุย2กล่องนี้มันเด่นยังไงฮะ
ค่ะ
ค่ะมันเด่นตรงที่ว่าตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่และเป็นกระแสที่รุนแรงมากเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องสเต็มเซลล์นะคะซึ่งของเราเนี่ยจะไม่ใช่สเต็มเซลล์ที่มาจาก
ครับ
สิ่งมีชีวิตของเราเนี่ยเป็นสเต็มเซลล์ที่มาจากพืชที่หาได้ยาก
ครับ
นะคะแล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่นำเข้าจากประเทศไต้หวัน
อืม
นะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ของเราเนี่ยนะคะก็จะเป็นการสกัดจากสเต็มเซลล์ที่จากพืชที่หายากและเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า Phyto Celltech Technology ค่ะ
ครับแต่เราก็ยังสนใจอยู่ดีนะฮะเราก็ยังอยากรู้ฮะว่ามันคือพืชอะไรมันยังไงฮะ
ซึ่ง อ๋อมันเป็นพืชที่หายากอะค่ะ
อืมครับ
ซึ่งมันเป็นลิขสิทธิ์ของผู้ผลิตนะคะ
เขาจะไม่บอกชื่อ
ค่ะ
โอเคครับแล้วเราทำความเข้าใจกับมันยังไงฮะคนซื้อจะมีความเชื่อมั่นกับมันได้ไง
คือผลิตภัณฑ์ของเรานะคะมันตอบโจทย์ได้เพราะว่ามันเป็นกระแสที่แรงที่เป็นสเต็มเซลล์ตัวเดียวที่เรานำเข้าแต่เพียงผู้เดียวนะคะในตอนนี้
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
ขายไปถึงไหนแล้วฮะ
ก็ประมาณ 6,000 กล่อง
6,000 กล่องนะฮะกล่องละ
กล่องละ 5,500 ค่ะ
แล้วลูกค้ารู้จักคุณได้ไงฮะ
ก็ อาจจะเป็นโซเชียลเก่าๆแล้วก็ลูกค้าเก่าๆที่เราเคยทำธุรกิจร่วมกันนะคะ
6,000 กล่องกล่องละ 5,000
5,500 โปรโมชั่นของเราอะค่ะตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันนะคะก็คือ 5,500 ซื้อ1แถม1ค่ะ
วันนี้เรารู้ราคาแล้วนะฮะแล้วเราก็รู้ว่ามันคือสเต็มเซลล์จากพืชเป็นพืชหายาก
ค่ะ
ค่ะ
มีข้อมูลอื่นไหมฮะคือผมกำลังประหลาดใจว่าลูกค้าที่ศึกษาเขาสนใจตัวนี้แล้วยอดขายทะลุถล่มทลายแบบนี้ได้ไง
ก็คือสินค้าตัวนี้นะคะตอบโจทย์ด้วยการใช้ครั้งแรกแล้วก็มีการซื้อครั้งต่อไปแล้วก็บอกต่อๆกันไปนะคะตอนนี้กำลังจะทำเกี่ยวกับเรื่องโซเชียลเน็ตเวิร์กอยู่อะค่ะ
อืม ครับใช้แล้วมันเป็นยังไงฮะ
คือใช้แล้วทำให้มันไปสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาเลยอะค่ะ
อ๋อครับต่ออีกนิดนึงฮะ
ค่ะก็คือตัวนี้นะคะเน้นในเรื่องนวัตกรรมนะคะก็คือ Phyto Celltech Technology นะคะซึ่งเป็นลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวที่เป็นผู้ผลิต
โอเค วันนี้นะครับก็บอกด้วยความภาคภูมิใจนะครับว่าวันนี้นะครับคนไทยก็นำเข้าสินค้ามาแล้วก็เลือกมาแล้วก็ตอบโจทย์ได้แบบนี้เชิญคุณกิ๊กซี่ฮะ
ค่ะ
ค่ะ OTOP Bestseller SME Millionaire Party Present Siam Kitty the beauty products and the highlight product is here, the stem cell serum, which is made from the plants using the technology called the PhytoCellTec. So for those of you who wants to buy or wants more detail, don't forget to contact the number below on the screen.
ครับเรียกว่ามาแรงมาใหม่เอาใจคนรักสวยรักงามนะฮะก็วันนี้ฝากไว้กับสยามคิตตี้ครับขอบคุณคุณทิตินันอิทธิรัตนโกมลครับ
ใช่ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอให้ขายดีขายรวยนะครับเป็นสเต็มเซลล์นะฮะที่ช่วยในเรื่องความสวยความงามสเต็มเซลล์จากพืชนะครับ
ค่ะ